แล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งครับในวงการสมาร์ทโฟนที่คู่กับ แฟล็กชิพ หรือมือถือเรือธงนั่นก็คืออะไรครับ Flagship Killer นักฆ่าเรือธง งงกันใหญ่เลยคราวนี้นักฆ่ามันฆ่าคนแล้วไปฆ่าเรือธงได้ยังไงนั่นมันเรือแต่อันนี้คือเป็นคำที่เราทับศัพท์กันมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยน่าจะเป็นอีกวงการหนึ่ง มีหลายคนนะครับทักทายเข้ามาคอมเมนต์มาสอบถามกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของมือถือคือบรรดาพวกมือถือรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางมือถือ gaming รุ่นราคาประหยัดตัวท็อปพวกนี้ก็พอเข้าใจอยู่หรอกว่ามันหมายความว่าอะไรครับแต่ไอ้รุ่นท็อปสุดทำไมต้องเรียกว่ามือถือเรือธงด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องของ Flagship Phone หรือว่ามือถือเรือธงจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าอะไรและทำไมต้องเป็นมือถือเรือธงด้วย สบายดีกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพัดและก็พวกเราทีมงาน droidsans นะครับที่ไปสืบค้นหาข้อมูลมาเกี่ยวกับคำว่ามือถือเรือธงคือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่คุ้นกับศัพท์คำนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเด็กรุ่นใหม่อะไรคือเรือธงทำไมต้องเป็นรุ่นเรือธงนะครับอ่านแล้วก็งงเพราะมันคือมือถือไม่ใช่เรือถูกไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าไอ้คำว่าเรือธงเนี่ยมันมีรากศัพท์หรือว่าที่มาจากศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นคำว่า flagship ซึ่งไอ้ตัว flagship นี่ก็ย้อนกลับไปไกลสุดเลยครับนู่นเลยสมัยที่ฉันต้องเป็นเจ้าโจรสลัดคือเป็นยุคที่มีการล่าอาณานิคมด้วยกองทัพเรือนั่นเองใช่ไหมครับเขาก็จะมีเรือที่อยู่ในหมู่กองทัพเนี่ยมันจะมีอยู่ลำหนึ่งที่ชักธงขึ้นไปสูงที่สุดนั่นก็คือตัวของ flagship หรือว่าเรือธงประจำกองทัพหรือว่าประจำหน่วยนั้นนั่นเองซึ่งเรือธงนี่ก็ถือว่าเป็นกองกำลังหลักหรือว่าเป็นหัวใจของกองทัพนั้นๆนะครับเป็นที่ที่วางแผนกลยุทธ์นะครับบัญชาการกองเรือต่างๆว่าจะต้องขยับเขยื้อนหรือว่าเคลื่อนพลไปทางไหนพร้อมกับให้คำสั่งหรือว่าสัญญาณในการโจมตีด้วยซึ่งเรือธงนะครับนอกจากจะเป็นหัวใจของกองทัพแล้วนะครับก็มักจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือพวกอาวุธที่แบบแรงๆใหม่ๆใหญ่ๆล้ำๆนะครับก็จะอยู่ในเรือธงด้วยมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเก็ตภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าเรือธงนี่ก็เหมือนกับเป็นอาวุธลับท่าไม้ตายหรือเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็เหมือนกับมือถือตัวท็อปสมาร์ทโฟนรุ่นที่เก็บเอาความพิเศษนวัตกรรมล้ำๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับของแต่ละค่ายเนี่ยที่ออกมาห้ำหั่นและก็สู้กันในตลาดสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกชิปเซ็ตกล้องถ่ายภาพหน้าจอนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็ถูกจับยัดใส่รุ่นท็อปหรือว่าเรือธงก่อนเป็นอันดับแรกมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า flagship smartphone นะครับเรียกว่าเราเป็นการแปลทับศัพท์มาจริงๆแล้วนะครับคำว่า flagship เนี่ยก็ใช้ในทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่ารถยนต์คือทุกอันนะก็เรียก flagship หมดแหละถ้าเกิดเป็นต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะมีการเลือกใช้คำที่แตกต่างออกไป อย่างเช่นในวงการรถยนต์ก็จะเรียกตัวท็อปสุดว่ารุ่นท็อปไม่เรียกว่ารุ่นเรือธงใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าฝั่งมือถือเองก็จะมีคำศัพท์ที่เรียกรุ่นเรือธงมาด้วยแล้วก็รุ่นท็อปก็มีเรียกมาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยน่าจะเป็นอีกวงการหนึ่ง และถ้าพูดถึงนะครับตอนนี้ตลาดสมาร์ทโฟนซีรีส์ไหนบ้างที่เป็นกลุ่มเรือธงนะครับถ้า Samsung ก็ต้องเป็น S23 ซีรีส์ถูกไหมครับหรือ iPhone ก็ต้องเป็น iPhone 14 แล้วก็ 15 ที่กำลังจะมา Xiaomi ก็จะเป็น Xiaomi 13 แต่เอาจริงแล้วครับในช่วงสภาพตลาดตอนนี้การแข่งขันที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้คำว่า flagship หรือรุ่นเรือธงเนี่ยมันไม่ได้จบแค่รุ่นเดียวแล้วมันมีการซอยย่อยออกไปแยกออกไปเป็นแต่ละหมวดหมู่นะครับรวมถึงแม้แต่ว่าในซีรีส์เรือธงเองเนี่ยก็ยังมีรุ่นที่เป็นเรือธงเริ่มต้นเรือธงกลางและก็เรือธงตัวท็อปสุดเป็น top tier อีกก็มีอย่าง Samsung นะครับ Galaxy S23 ก็มีรุ่นเรือธงตัวแรกตัวเล็กสุดซึ่งจะบอกว่ามันท็อปสุดก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะยังมีรุ่นอื่นๆอย่าง Galaxy S23 Plus และก็ตัวกล้องที่ซูมไกลอย่าง S23 Ultra อยู่ด้วยเช่นเดียวกับฝั่ง iPhone ครับคุณจะมี iPhone 13 13 Pro มี Pro Max ที่เป็นตัวท็อปสุดอีกแม้ว่าจะเป็นซีรีส์เรือธงเหมือนกันก็ตามแล้วก็ยังมีคำหนึ่งครับในวงการสมาร์ทโฟนที่คู่กับ แฟล็กชิพหรือมือถือเรือธงนั่นก็คืออะไรครับ Flagship Killer นักฆ่าเรือธง งงกันใหญ่เลยคราวนี้นักฆ่ามันฆ่าคนแล้วไปฆ่าเรือธงได้ยังไงนั่นมันเรือแต่อันนี้คือเป็นคำที่เราทับศัพท์กันมานะครับซึ่งคนที่จะเอาศัพท์ตัวของ Flagship Killer มาใช้เป็นเจ้าแรกก็คือ OnePlus ครับแต่ย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับตัวแรกๆของทาง OnePlus คือโอ้โหถ้าจะนับก็น่าจะเกือบ10 ปีแล้วไม่ก็10 ปีบวกๆนะครับกับตอนที่ OnePlus เปิดตัวรุ่นแรกมาคือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มสมาร์ทโฟนนะครับจากพวก Samsung LG HTC Sony ใช่ไหมครับส่วนบรรดาแบรนด์จีนก็จะมีทั้ง Oppo Vivo อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงค่ายน้องใหม่อย่าง Xiaomi ที่ก็เอาจริงแล้วก็ถือว่าเป็นค่ายที่เน้นสเปคดีราคาประหยัดเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวของ OnePlus ที่เปิดตัวมาในช่วงนั้นนะครับที่เขาใช้ชื่อ Flagship Killer เพราะว่าเขาไปเลือกหยิบเอาชิปเซ็ตตัวท็อปในยุคนั้นนะครับมาใช้งานกันเลยนั่นคือพวก Snapdragon 8 Series บนสมาร์ทโฟนที่ข้อราคาเปิดตัวมาเนี่ยเรียกว่าหลักพันหลักหมื่นเท่านั้นเองรวมถึงปัจจุบันนะครับตอนนี้ราคามือถือครับพวกรุ่นท็อปสุดเรือธงกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับระดับ 3-4 หมื่นบาทกันแล้วมันก็เลยจะมีกลุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็น Budget Flagship หรือว่าสเปคเหมือนกับเรือธงแต่ว่าราคาประหยัดลงมาหน่อยนึงครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวท็อปอีกช่วงราคาหนึ่งที่ราคาอาจจะประมาณ 20,000 บาทนั่นก็เป็นรายละเอียดของตัว Flagship Smartphone นะครับที่จะบอกว่าตอนนี้มีการแบ่งแยก segment ไปมากมายหลายหลากนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอยากซื้อสมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่ง อยากจะเล็งที่ตัวไหนดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดไล่จากตลาดก็จะมีรุ่นเริ่มต้น รุ่นกลาง ที่ตอนนี้ราคาก็เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์อื่นๆ อย่างเช่นตัวท็อปในกลุ่มรุ่นกลางบ้าง หรือว่าจะไปเล่นพวก Flagship Killer Budget Flagship โอเคไหมครับ เดี๋ยวมาลองไล่เรียงกันดูดีกว่านะครับ คือต้องบอกว่านะครับบรรดาสมาร์ทโฟนในกลุ่ม Flagship Series เนี่ยก็จะมีสเปคเหนือกว่ารุ่นกลางที่เปิดตัวมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันถูกไหมครับ และเอาจริงแล้วเนี่ยรุ่น Flagship นะครับเราสามารถถือใช้งานต่อเนื่องได้ 2 หรือ 3 ปี โดยที่สเปคของมันเนี่ยรวมๆแล้วนะครับยังเหนือกว่ารุ่นกลางที่เปิดตัวใหม่ในปีถัดไป หรือปีถัดๆไปด้วย ใช่แล้วครับ อันนี้คือไม่ผิดเลยนะ ถ้าเราคิดได้ว่าเฮ้ยเราซื้อเรือธงตกรุ่นของปีที่แล้ว สเปครวมก็ยังดีกว่ารุ่นกลางๆในปีนี้ก็มีนะครับ แต่เอาจริงแล้วต้องบอกว่าตลาดมันไม่ได้มาในรูปแบบนั้นไง เพราะบรรดาแบรนด์และค่ายต่างๆที่ผลิตสมาร์ทโฟนออกมานะครับ มันก็จะมีเรื่องของเฮ้ย การที่ชื่อรุ่นมันดูใหม่กว่า ไปรุ่นที่ออกใหม่กว่าเนี่ยยังเป็นส่วนที่หลายๆคนก็คิดว่ารุ่นใหม่กว่ามันก็ต้องดีกว่า เพราะว่าเอาจริงแล้วถ้าเกิดเทียบราคากันดูนะครับ เรามองว่าถ้าเกิดมือถือรุ่นใหม่เปิดตัวมาที่ช่วงราคาหมื่นกลางๆ กับเรือธงปีที่แล้ว มันออกมาปีนึงแล้วไง คนก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นเก่าอะออกเป็นปีแล้วทำไมต้องซื้อมือถือตกรุ่นด้วย เพราะคนส่วนใหญ่ครับอาจจะเน้นเรื่องของความใหม่ ของสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาแล้วก็ราคาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยจะมองว่าถ้ารุ่นปีที่แล้ว มันก็คือรุ่นเก่าตกรุ่นไปแล้วนั่นเอง ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับสเปคบางอย่างหรือบางรุ่นเนี่ยคือสเปคทั้งหมดเลยเนี่ยยังเหนือกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นกลางที่เปิดตัวในปีนี้ซะอีก แล้วตอนนี้แบบไหนที่เรียกว่าเป็น แฟล็กชิพ จริงจัง เป็นเรือธงที่แบบเฮ้ยต้องซื้อถือใช้งานได้ยาวนานนะครับ เดี๋ยวลองมาไล่ดูกันดีกว่า เริ่มจากตัวที่ราคาประหยัดสุดก่อนนะครับ ในกลุ่ม Flagship Killer ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสมาร์ทโฟนที่ช่วงราคาประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยเราก็จะพอเห็นอยู่บ้างที่ได้ชิปตัวท็อปๆมาใช้งานนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่กลุ่มบรรดาแบรนด์หลักแล้ว เพราะถ้าเกิดมองจากตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามครับเสี่ยวมี่ที่คุณเคยแบบว่ามีรุ่นท็อปแรงๆ ก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่โอเคละของราคาแพงขึ้น สเปคดีขึ้น แล้วก็ปล่อยในฝั่งพวก Redmi กับ Poco ออกมา เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดอยากเห็นตัวสเปคแรงๆหน่อยของ Flagship Killer ถ้าเป็นฝั่ง Xiaomi ก็ต้องเป็นพวก Poco Phone คืออาจจะเป็นชิปที่ตกรุ่นไปแล้วปี 2 ปีนะครับ แต่ถือว่าอยู่ในกลุ่มท็อปอยู่ ก็ยังมีเรื่องของความแรงและความเร็วที่น่าประทับใจและก็คุ้มค่าอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับ vivo ก็อาจจะมี iQOO นะครับ OnePlus ก็อาจจะเป็นพวก Nord Series นะครับ Oppo เนี่ยไม่น่าจะมีแล้ว ก็จะมีฝั่งของพวก Realme นะครับที่มีรุ่นที่ราคาประหยัดหน่อยแต่ชิปแรงนิดนึง แต่ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะครับบรรดา Flagship Killer เนี่ยอาจจะไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นก็ได้ เพราะพอมันไปอยู่กับรุ่นที่เป็นซีรีส์รองๆลงมาจากแบรนด์หลักๆ เรื่องของการอัปเดต การเอาใจใส่หรือการพัฒนาตัวของซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยมันก็ถูกลดลงไปตามชื่อชั้นของแบรนด์ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับเราก็เลยขอขยับมาอีก segment หนึ่งเรียกว่าเป็น Budget Flagship ครับ ในกลุ่มนี้ก็คืออาจจะมีราคาตั้งแต่หมื่นปลายๆขึ้นมาถึงประมาณ 20,000 กลางๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากสเปคภายในตัวเครื่องนะครับ หน้าจอชิปเซ็ตแรมรอมกล้อง ทุกสิ่งอย่างเนี่ยแทบจะโคลนนิ่งมาจากตัวท็อปเลย แต่จะมีการปรับลดสเปคบางอย่างลงไป อาจจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้ในตัวเครื่องงานประกอบต่างๆ หรือพวกเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะมีการลดสเปคลงมาเล็กน้อย แต่เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมตัวของซอฟต์แวร์เองครับถือว่าทำออกมาได้ระดับ แฟล็กชิพเลย ซึ่งในกลุ่ม Budget Flagship นะครับ ถ้าเกิดใช้ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวก Samsung ที่เป็น FE Series นะครับ พวกนี้ S21 FE ปีนี้จะมี S23 FE อีกด้วยก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก OnePlus 10T นะครับ Google Pixel 7a รวมถึง Realme GT2 Pro แล้วถ้าเกิดเราลองขยับขึ้นมาจาก Budget Flagship ครับ ก็จะเข้าสู่ช่วง Standard Flagship ครับ คือรุ่นเรือธงมาตรฐานของเรานี่แหละ ก็ช่วงราคาประมาณ 25,000 ถึงประมาณ 35,000 พวกนี้ก็จะมีรุ่น base มาตรฐานนะครับ ที่ได้สเปคเหมือนกับตัวเรือธงกันเลย เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือในซีรีส์เรือธงเนี่ยเขาจะมีตัวท็อปที่แรงขึ้นไปอีก อยู่ใน segment ที่ราคาสูงขึ้นไปด้วย ในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone ก็ต้องเป็นรุ่นมาตรฐานก็คือ iPhone 14 iPhone 14 Plus แบบนี้ ถ้า Samsung ก็จะเป็น S23 กับ S23 Plus กลุ่ม vivo Oppo ก็เป็นรุ่นที่มีเลขรหัสโดยตรงครับ ไม่ได้มีเครื่องหมายบวก หรือไม่ได้มีรุ่น Ultra ตามเข้ามานะครับเช่นเดียวกับพวก Huawei หรือว่า Xiaomi ด้วย ซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็มักจะได้ฮาร์ดแวร์ชุดเดียวกับตัวที่เป็น Premium Flagship ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ งานประกอบ แล้วก็ตัวชิปเซตหน้าจอความละเอียดสูง refresh rate สูงนะครับ และชุดกล้องที่ครบเครื่องเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะขาดพวกฟังก์ชันฟีเจอร์บางอย่างที่ค่ายต่างๆครับสงวนเอาไว้ให้กับตัวท็อปสุดที่เป็นพรีเมียมที่เป็น Ultra Flagship นั่นเอง ซึ่งในกลุ่ม Standard Flagship นะครับ พวกนี้คือถือแล้วใช้งานได้ยาวนานแน่นอน เพราะว่าสเปคนั้นท็อปสุดๆ แล้วก็เรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ การันตี 2 ปี 3 ปีเป็นอย่างน้อย และด้วยสเปคของมันเองเนี่ยที่ได้เป็นชิปตัวท็อปของปีนี้นะครับทำให้สามารถจะถือใช้งานต่อไป 2 หรือ 3 ปีได้สบายๆ เรียกว่าเอาจริงแล้วบางคนเนี่ยถือไปถึง 4-5 ปีด้วยซ้ำขยับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ มาเป็น Premium Flagship บ้าง อันนี้ก็จะเป็นช่วงราคาตั้งแต่ 35,000 ขึ้นมาจนถึง 40,000 โดยในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนมากวัสดุก็จะมาพร้อมกับความพรีเมียมนะครับ ไม่จะเป็นการคัดเลือกโลหะที่เป็นแบบพวก stainless steel หรือว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับผมที่แบบทนทานเป็น aircraft grade เกรดแบบเครื่องยนต์ เกรดแบบพวกเครื่องบินอากาศยานอะไรแบบนี้นะครับเราจะมีการเลือกใช้วัสดุที่เพิ่มความหรูหราอย่าง Vegan Leather นะครับเข้ามาเสริมด้วย จุดที่แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว panel หน้าจอนะครับขยับจากพวกจอ Super AMOLED มาเป็น LTPO ที่รองรับเรื่องของอัตรา refresh rate ที่มันกว้างกว่า ตั้งแต่1 Hz ถึง 120 Hz บางรุ่นก็จะมาพร้อมกับพวกจอกระจกโค้ง หรือว่าเพิ่มความหรูหราด้วยการที่ทำออกมาแบบไร้ขอบขอบข้างบางๆ และส่วนที่แข่งกันมากที่สุดในยุคนี้นะครับของสมาร์ทโฟนก็คือนอกจากชิปเซ็ตแล้วจะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ อาจจะมีกล้องเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงสุดๆนะครับในยุคนี้แล้ว อย่างเช่นกระโดดไปแบบ 200 ล้านพิกเซล หรือว่าการซูมระยะไกลได้แบบ 10 เท่า 50 เท่า 100 เท่า การถ่ายวิดีโอที่ซูมได้ไกล การถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงแบบระดับ 8K รวมถึงการถ่ายภาพมาเป็นไฟล์ RAW นะครับ เพื่อเอาไปแต่งต่อทีหลัง ซึ่งในกลุ่ม Premium Flagship นะครับ ก็จะมีการเติมชื่อเข้าไปอีก อย่างเช่นคำว่า Pro นะครับ เราจะเห็นตัว vivo X90 Pro iPhone 14 Pro นะครับ หรือว่า Xiaomi 13 Pro อะไรแบบนี้ และถ้าคุณคิดว่า Premium Flagship ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ไม่ใช่ครับ มันยังมี Ultra Premium Flagship ขึ้นมาอีก1 step ก็คือกลุ่มที่ราคาทะลุเกิน 40,000 บาทครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะอัดเทคโนโลยีที่แบบล้ำหน้าสุดๆ ที่แบบว่าอีก 2-3 รุ่นข้างล่างเนี่ยไม่มี เรียกว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรที่ล้ำสุดในรุ่นนี้ในกลุ่มซีรีส์ Flagship ตอนนี้ก็ต้องเป็นตัว Ultra Premium Flagship เท่านั้น เรียกว่าทั้งเรื่องของวัสดุการออกแบบนะครับ เลือกใช้อันที่มันเป็นตัวท็อปสุดๆ หน้าจอ panel ชุดกล้องเซ็นเซอร์ ก็ต้องเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ ชุดเลนส์กล้องต่างๆ เรื่องของระบบกันสั่น ระบบการชาร์จไวทุกสิ่งอย่างแบตเตอรี่ความจุสูง ก็จะอยู่ในตัวที่เป็น Ultra Premium Flagship ครับ ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับ นอกจากชื่อ Flagship จะยาวแล้วนะ ชื่อรุ่นก็มักจะยาวตามมาด้วยนะครับ เรียกว่าเติมเข้าหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Pro Pro Max มี Plus มี Ultra เรียกว่าเวลาอ่านชื่อทีนึงเนี่ย โอ้โห ยาวกัน 5-6 พยางค์ก็มี แน่นอนว่าในกลุ่ม Ultra Premium Flagship นะครับ ก็จะเป็นพวก Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ Xiaomi 13 Ultra iPhone 14 Pro Max หรือถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มตัวท็อปที่ไม่ได้มีรุ่นรองกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะมีการใช้แค่ชื่อ Pro สั้นๆก็ได้ อย่างเช่น Honor Magic 5 Pro Oppo Find X6 Pro นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพิเศษจริงๆ ก็อาจจะมีการตั้งชื่อเพิ่มเข้ามาเลย อย่าง Huawei เองก็มี P60 Pro อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น P60 Art ขึ้นมาเป็นกลุ่ม Ultra Premium ครับ และนอกจากกลุ่มของ Ultra Premium Flagship แล้วนะครับ จริงตอนนี้ตลาดของสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะมีการแบ่ง segment ออกมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน ก็คือในกลุ่ม gaming ครับ แต่ในฝั่งของ gaming สมาร์ทโฟนตอนนี้ครับต้องบอกว่ามีการแบ่ง segment ค่อนข้างจะกว้างมาก ก็คือกลุ่มหนึ่งที่เลือกใช้เป็นชิปเซต gaming มี GPU แรงหน่อยนะครับ แต่ว่าจัดตัวเองอยู่ในกลุ่มที่เป็น Budget Gaming Phone อันนี้ก็ราคาต่ำหมื่นไปเลย ไอ้พวกกลุ่มกลางๆตรงนี้ที่เป็น gaming ไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีอีกทีหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่เป็น Gaming Flagship Device Gaming Flagship Phone ไปเลย ก็คือตัวที่ราคาแบบแรงๆ 30,000 บวกขึ้นไป ซึ่งกลุ่มนี้นะครับมักจะเน้นสเปคในเรื่องของตัวชิปเซตนะครับอาจจะมีการ overclock ให้มันเร็วแรงขึ้น ออกแบบตัวระบบของ Vapor Chamber ระบายความร้อนภายในครับที่มีขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่มากกว่าเดิม และส่วนความจุครับก็อัดมาดุเดือดเลย ถ้าเกิดเป็นแรมนอกจากจะเป็นแรมที่ speed เร็วแล้ว ก็ต้องใส่มาแบบจุใจ 16 กิก 24 กิกเนี่ยเริ่มเห็นกันแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน่วยความจำหรือว่าตัว ROM เนี่ยก็อาจจะมีความจุระดับ 502 กิกะไบต์ขึ้นไปถึง1 เทราไบต์เลยก็มี ส่วนเรื่องของจอแสดงผลครับอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของ refresh rate เนี่ยจากมือถือทั่วไปนะครับ Premium Flagship Ultra Premium Flagship เนี่ยก็อาจจะ 120 Hz แต่ตัวของ Gaming Smartphone คุณต้องขึ้นมาเป็นแบบ 144 Hz 165 Hz ได้แล้ว ไม่งั้นสู้เขาไม่ได้ เช่นเดียวกับลำโพงครับ อาจจะมองว่าเป็นลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนกับกลุ่มอื่นก็จริง แต่กลุ่มนี้จะมีการเลือกใช้ชุดแม่เหล็กที่ช่วยเรื่องของกำลังขับของตัวลำโพงให้มีมิติ และให้มีความดังมากกว่า รวมถึงเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิภายในตัวเครื่องครับ อย่างที่บอกว่าต้องมีการออกแบบ Vapor Chamber ให้มีในขนาดใหญ่นะครับ บางรุ่นก็มีการออกแบบเรื่องของตัวพัดลม cooling ให้มาแปะด้านหลัง หรือถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ ASUS ROG นะครับ อันนี้คือไปไกลมาก Beyond สุดๆ ที่มีการออกแบบนะครับให้มีช่องสำหรับการระบายอากาศ เพื่อให้ตัวพัดลมด้านนอกเนี่ยสามารถจะดึงเอาความร้อนสะสมภายในออกมาภายนอกได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย นอกจากชุดระบายความร้อนแล้วนะครับผมก็ยังมีเรื่องของพวกปุ่มกดครับที่ต้องมีการออกแบบดีไซน์ให้มีปุ่มเพื่อตอบรับการเล่นเกมในหลายรูปแบบครับ เพราะว่าในบางเกมเนี่ยจะมีปุ่มให้กดเยอะแยะมากมายครับ ก็สามารถจะตั้งค่าให้ส่วนต่างๆของตัวเครื่องอาจจะมีปุ่มสัมผัส ปุ่มสไลด์นะครับเพิ่มเติมเข้ามาที่ตัวเครื่องด้วย และที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของความแรงด้วยการเสริมไฟ RGB หรือไฟ LED นะครับ คือบางคนบอกว่ายิ่งไฟสว่าง ยิ่งไฟสีเยอะยิ่งแรง ซึ่งจริงไม่ได้เกี่ยวกันครับ เพียงแต่ว่ามันก็ดูให้มีความล้ำมีความเป็น gaming ซึ่งบรรดาสมาร์ทโฟนในกลุ่ม gaming flagship นะครับ ถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ การแข่งขันให้ดุเดือดมาก คุณจะเห็น Lenovo Legion Phone นะครับที่เป็น gaming phone ตัวหนึ่งที่สเปคโอ้แรงสะใจให้ได้เลย แล้วก็เรื่องการออกแบบตัวเครื่องดีไซน์ระบบก็น่าสนใจมากครับ อย่าง Xiaomi Black Shark ตอนนี้ก็เงียบหายไปแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดจะนับ gaming phone ที่ยังคงสู้กันอยู่ในตลาด แล้วก็มีเรื่องของสเปคกับฟังก์ชันฟีเจอร์น่าสนใจนะครับ ก็อาจจะเหลืออยู่แค่ ROG Phone จากทาง ASUS นะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแห่ง gaming phone จริงจังครับ ว่าตัวซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเนี่ย มารองรับเรื่องของการ debug การ edit มี macro mode ให้ตั้งค่าตั้งคำสั่งอะไรไว้ได้ด้วย ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่ยังสู้ในตลาดตอนนี้ก็จะเป็นของฝั่งของ Nubia Red Magic ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งออกรุ่นใหม่ Red Magic 8 มาเป็นไงบ้างครับกับข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติมือถือเรือธงทำไมถึงเรียกว่าเรือธงกันก็ย้อนกลับไปตอนที่เป็น แฟล็กชิพของกองทัพเรือนะครับผม และก็การที่เรามาแบ่ง segment ตอนนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของผู้ใช้งานอย่างเราๆคงไม่ได้มานั่งแยกกันหรอกว่าตัวไหนเป็น แฟล็กชิพอะไรแบบไหน เพียงแต่ว่าในกลุ่มของผู้ผลิตนะครับหรือบรรดาแบรนด์ค่ายต่างๆเนี่ยเขาจะมีการแยก segment ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวนี้สเปคนี้จะจับตลาดไหน และกลุ่มนี้จะไปจับกลุ่มไหนนะครับผมเพราะถ้าเกิดมองจากภาพรวมในตลาดครับมันจะมีกลุ่มผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนอยู่หลายกลุ่มมากๆบางคนก็ชอบทดลองเครื่องใหม่ๆนะครับอยากได้สเปคตัวท็อปๆไปเลยบางคนก็อาจจะซื้อตัวท็อปมาทีเดียวแล้วถือใช้ยาวๆนะครับคือถ้าเกิดจะมาเจาะลง detail เพิ่มเติมอีกเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่าจริงๆตอนนี้มันยังมีอีก segment หนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือบรรดาสมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับครับ Flip and Fold ต่างๆด้วยซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็น flagship เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นตลาดกลุ่มก้อนใหม่กับ Form Factor หรือว่ารูปแบบการใช้งานที่แตกต่างออกไปนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับพวกคำศัพท์ต่างๆในเรื่องของวงการ IT หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับก็มาคอมเมนต์สอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับถ้าเกิดอันไหนมีประเด็นน่าสนใจเอาไปเล่าต่อได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าเพิ่มเติมเป็นคลิปแบบนี้ให้ฟังกันด้วยแล้วกันนะฮะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะฮะสวัสดีครับ